ถ้าหากคุณคิดว่าเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับใน Honda Civic เนี่ยยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ หรือยังมีออปชันตัวไหนเนี่ยที่มันขาดแคลนไปนะครับในรุ่นก่อนหน้าที่ทำตลาดกันมา วันนี้นะครับคุณอยู่กับ Honda Civic e:HEV RS นะครับซึ่งมาพร้อมออปชันที่เพิ่มขึ้น กับค่าตัวที่เพิ่มขึ้นเช่นกันเป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ และที่สำคัญเนี่ยเป็น RS เวอร์ชันรุ่นเดียวที่เหลืออยู่ของ Civic ด้วยเขาเลิกทำการตลาดในเครื่องยนต์เทอร์โบไปแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาดูรายละเอียดกันว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยทำให้รถคันนี้น่าใช้งานมากขึ้นไหม และมันดีขึ้นจริงๆ อย่างที่ Honda คาดหวังหรือเปล่านะครับ คุณอยู่กับ AutoFun Thailand และ Honda Civic e:HEV ครับ ครั้งแรกของประเทศไทยครับ กับรถยนต์ Compact Sedan คันนี้ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดและออปชั่นต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย ตามมาดูเลยครับมาว่ากันที่ภายนอกของตัวรถนะครับ Honda เนี่ยได้ทำการยกเลิกนะครับการทำตลาดตัวเทอร์โบรุ่น RS ไป แล้วก็เอา RS เวอร์ชันทั้งหมดเนี่ยมาใส่ไว้ใน Civic e:HEV อย่างเดียวเลย สิ่งที่คุณได้มาก็คือการยกชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยนะครับของ RS เวอร์ชันเนี่ยมาไว้ด้วย ถ้าคุณซื้อเวอร์ชัน RS คุณจะได้กระจังหน้าลายแบบใหม่นะครับพร้อมเจ้าโลโก้ตัว RS เนี่ยซึ่งเป็นโลโก้ของ RS แล้วก็เป็นฟังก์ชันของ RS โดยเฉพาะเลยนะครับ มีอะไรอีกนะครับในเวอร์ชัน RS คุณก็จะได้ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะ ถ้าคุณซื้อ EL เนี่ยคุณก็จะได้ล้ออลลอยแค่ สิบเจ็ด นิ้ว แต่อันนี้จะเป็นล้อ สิบแปด นิ้วลายที่เป็น two-tone ก็มีความสวยงามมากขึ้น ตัวยางเนี่ยให้มาเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ นะครับ ซึ่งมาพร้อมขนาดยาง สอง สาม ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะ อันนี้ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างแพง แล้วก็มีความหรูหราอลังการใช้ได้เลยนะครับ กระจกมองข้างทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี Honda Lane Watch มาให้ ซึ่ง Lane Watch ของ Honda ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการปรับในเรื่องของรายละเอียดเนอะก็ยังเป็นหน้ากล้องแบบเดิมๆอยู่นะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามนะ ซึ่งเป็นสีดำสปอยเลอร์หลังนะครับ สีดำเช่นกันนะครับ รวมถึงชุดแต่งต่างๆ นานารอบตัวรถ รวมถึงแบตที่เป็นแบบ e:HEV และก็แน่นอนครับเมื่อเป็นไฮบริดมันก็จะต้องได้ H Mark ที่เป็นสีฟ้ามาด้วย พร้อมโลโก้ที่เป็นโลโก้ RS อยู่ด้านท้ายรถนะครับ บรรยากาศการออกแบบในภาพรวมของตัวรถเนี่ยนะครับภายนอกเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากตอนที่เป็นรุ่นเทอร์โบสักเท่าไหร่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นการยกเวอร์ชัน RS ทั้งหมดเนี่ยใส่เข้ามาในรุ่นของเอ่อ e:HEV ก็เท่านั้นเองนะครับ เรียกว่า Honda ก็จัดเต็มเช่นกันสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้ารุ่น e:HEV เนี่ยก็คือ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยในเวอร์ชันเทอร์โบเนี่ยเบาะหลังเนี่ยมันพับไม่ได้แล้วมันก็มีคานแข็งๆอยู่เนอะนะครับในรุ่นของ e:HEV เนี่ยจะมาพร้อมเบาะหลังแบบพับได้แล้วนะครับซึ่งสามารถพับได้จากห้องเก็บสัมภาระตอนหลังด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีขึ้นมากเลยแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรออยู่นะครับแม้พับไปแล้วมันจะไม่ได้เรียบมากเนื่องจากมันยังมีขอบอยู่เนี่ยนะครับแต่ก็มันก็เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บของการเก็บสัมภาระเนี่ยได้อย่างดีเลยรวมถึงฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็เป็นแบบกดทีเดียวแล้วเปิดได้เลย นะครับไม่ได้มีไฟฟ้าไม่ได้มีระบบในเรื่องของการช่วยผ่อนแรงใดๆนะก็ถือว่าเป็นความสามารถของรถที่เพิ่มเข้ามาทำให้ตัวรถเนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการติดตั้งไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยตรงด้านหลังกระจกได้นะอ่ะโอเคภายนอกนะครับถือว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแต่เป็นการนำอ่าเอกลักษณ์ของ Civic เดิมๆบวกกับเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ตัวพวก H-Mark พวกนี้มาใส่เพิ่มง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนอกเหนือจากการเพิ่มเบาะที่พับได้นะครับมานะครับภายในห้องโดยสารของ Honda เนี่ยก็มีการเพิ่มออปชันที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับซึ่งแม้จะปรับอุณหภูมิไม่ได้เนี่ยแต่ก็ถือเป็นออปชันที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมไม่มาสักทีนะครับภายใต้ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นในจุดของการชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะครับติดตั้งมาให้เบาะหลังผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยจะยังมีช่องเก็บของมาให้อยู่นะครับพร้อมการตกแต่งในแบบที่เป็น Honda Civic เนี่ยแบบเดิมๆมาตั้งแต่ต้นนะครับลักษณะของการตกแต่งในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะยังใช้ด้ายแดงนะผสมกับเบาะสีเทาอยู่นะครับจะมีในส่วนของที่เท้าแขนตรงกลางนะครับพร้อมที่วางแก้วเนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเข็มขัดนิรภัยเนี่ยสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งและมีระบบเตือนการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งด้วยนะครับเข็มขัดนิรภัยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบปรับระดับได้นะก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นในขณะที่ต้องบอกว่าห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นเทอร์โบเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์แบบเรโทรที่เราชอบกันนะหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วแบบลอยตัวนะครับรวมถึงหน้าจอแสดงผลแบบ สิบจุดสอง นิ้วด้านหลังพวงมาลัยซึ่งมีให้ในเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยให้มาอย่างลงตัวครบครันนะครับอ่ะถ้าเรามาดูในรายละเอียดกันเราก็จะเห็นว่าตัวเกียร์เนี่ยแม้จะเป็นตัวเกียร์ อี ซี วี ที แบบใหม่เนี่ยแต่ว่าหัวเกียร์เนี่ยนะครับก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมอยู่จะมีในส่วนของการปรับเรื่องโหมด Drive Mode ซึ่งสามารถเลือกได้สามโหมดเนี่ย Comfort Sport Eco เนี่ยนะครับมาให้แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Brake Hold มาให้ช่องตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วขนาดใหญ่นะครับและถ้าคุณมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจะมีช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี เนี่ยนะครับให้สองตำแหน่งโดยช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องเชื่อมต่อ Data ด้วยแล้วก็ยังมีที่ชาร์จไฟแบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยติดตั้งมาให้อย่างสวยงามอยู่นะครับแอร์เนี่ยถ้าคุณซื้อรุ่น อาร์ เอส เนี่ยคุณจะได้แอร์ที่สามารถปรับอากาศแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นออปชันที่เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับถึงจะได้ตัวนี้ในขณะที่หน้าจอเนี่ยก็จะรองรับการเชื่อมต่อทั้งในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเนี่ยในรุ่น RS เนี่ยจะมาพร้อม Wireless Charger นะครับ ซึ่งติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ อันเนี้ยถือว่าใช้งานกันได้อย่างดีเลยนะครับอ่ะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอีกหน้าจอด้านหน้าเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าจอแสดงผลเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการรองรับการขับเคลื่อนแบบไฮบริดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงผลในแบบโหมดของ อี วี เนี่ยซึ่งเพิ่มเข้ามานะครับ จะมีในเรื่องของการคำนวณต่างๆนานาข้อมูลต่างๆนานาของรถเนี่ยแบบละเอียดยิบเลยติดตั้งมาให้นะ ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ภายในของรถเนี่ยน่าใช้งานและที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆแบบครบครัน เช่นเบาะที่นั่งคนขับเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะที่นั่งแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้แปดทิศทาง เบาะที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยจะปรับด้วยไฟฟ้าได้สี่ทิศทาง ในขณะที่พวงมาลัยเนี่ยก็จะสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะ โดยรวมๆเนี่ยก็ยังเป็นห้องโดยสารที่น่าหลงไหลและก็น่าใช้งานอยู่ โดยเฉพาะไอ้ตัวเบาะที่เป็นเบาะลูกผสมระหว่างหนังกับผ้ากำมะหยี่เนี่ยรองรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์กันก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นครับ แม้ว่าตัวเครื่องยนต์นะครับจะใช้รหัส e:HEV เหมือนกับรถยนต์ไฮบริดรุ่นอื่นๆของ Honda ที่ผ่านมา แต่ทาง Honda นะครับก็ระบุว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นการผสมผสานกันของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด อย่างเครื่องยนต์ สี่ สูบ Atkinson Cycle แบบ Direct Injection ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งตัวเครื่องเปล่าๆให้กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อมารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ สอง ตัว โดยที่ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ generator ในการปั่นกระแสไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้สำหรับการขับขี่เนี่ยรวมพลังกันแล้วเนี่ยนะครับส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ซึ่งได้รับการปรับจูนมาให้มีลักษณะของการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยนะครับกำลังสูงสุดของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นไปไม่มากครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับตั้งแต่ ห้าพัน รอบจนถึง หกพัน รอบต่อนาที ซึ่งพอไปเทียบกับของเก่าที่ตัวเทอร์โบเนี่ยทำไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัจจัยอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยก็คือแรงบิดของตัวรถนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเลย ในเทอร์โบเนี่ยแรงบิดรุ่นเดิมนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับแต่ในรุ่นของ e:HEV ตัวใหม่เนี่ยให้แรงบิดสูงถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร แถมมาที่รอบต่ำนะครับแค่ สองพัน รอบต่อนาทีแค่นั้นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะ ซึ่ง Honda เนี่ยเคยเคลมนะครับในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในรุ่นเทอร์โบนะ แต่ในรุ่น e:HEV เนี่ยพวกเขา confirm สูงถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อันนี้และที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับของ Honda เนี่ยนะครับยังปล่อยไอเสียต่ำมาก เพียงแค่ เก้าสิบหก กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าอัตราเร่งนะครับแตกต่างกันขนาดไหน Honda เนี่ยระบุว่าในการทดสอบของเขาเองเนี่ยนะครับตัวเทอร์โบเนี่ยให้อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาที ในขณะที่ e:HEV เนี่ยจะเร็วกว่าที่ เจ็ดจุดแปด วินาทีเท่านั้น สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างก็คือการล็อกความเร็วนะครับ ตัวเทอร์โบเนี่ยเราเคยทดสอบและเราสามารถทำความเร็วเนี่ยไปได้มากกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัว e:HEV เนี่ยมีการล็อกความเร็วที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เนี่ยเป็นผลในเรื่องของการดูแลอุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าตัว e:HEV เนี่ยมีทั้งเรื่องของมอเตอร์และแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยจะต้องดูแลเป็นพิเศษมากหน่อย แต่ว่า Honda ก็ระบุว่าด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ สงสัยกันไหมครับว่าสเปคที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ขับขี่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องการทดสอบการขับขี่กันครับ อย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับว่า Honda เองเนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนนะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ สองจุดศูนย์ ลิตร แบบธรรมดาเนี่ยมาใช้ในเจ้า Honda Civic e:HEV อีกแล้วแต่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวใหม่ ซึ่งเป็นระบบ Direct Injection นะครับทำให้จริงๆเนี่ยมันแรงมาตั้งแต่ตัวเครื่องยนต์ละนะครับเนื่องจาก Honda Civic เนี่ยสามารถเลือกโหมดการขับขี่เนี่ยนะครับได้หลากรูปแบบมากตั้งแต่โหมดขับด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวโหมดไฮบริดหรือโหมดตัวที่เป็น อี วี ล้วนก็สามารถใช้งานได้หมดเลยรวมถึงยังมีโหมดย่อยอย่างโหมด Eco Normal Sport เนี่ยติดตั้งมาอยู่ด้วยนะครับสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยที่เรารู้สึกได้ทันทีตั้งแต่การขับขี่ก็คือการตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยครับ ให้มาอย่างปูดปานมากเลย เรียกว่ากระโดดขึ้นมาปุ๊บเข้าเกียร์ปุ๊บแล้วกดคันเร่งเนี่ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะตอบสนองแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยใช้คำนี้เลยก็แล้วกันนะครับเรียกว่ามีเท่าไหร่เนี่ยใส่มาให้เต็มที่เลย ตอนที่เรากดคันเร่งตั้งแต่ศูนย์ไปเนี่ยนะครับในช่วงต้นตัวรถอาจจะมีอาการที่แบบคิดอยู่นิดหน่อย แต่พอติดที่ความเร็วกลางประมาณแบบตั้งแต่ หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันสามารถลากความเร็วสูงสุดเนี่ยไปได้อย่างต่อเนื่องเลยบอกเลยว่าตั้งแต่ความเร็วกลางประมาณ หกสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับตัวรถเนี่ย ลากแบบความเร็วแบบถ้าดูจากเข็มมั่นว่าความเร็วเนี่ยคือกวาดแบบตั้งแต่ซ้ายไปขวาแบบสวยงามเลยนะครับแล้วก็จะไปเริ่มชะลอจริงๆเนี่ยก็ตั้งแต่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสองแต่จะเริ่มเห็นว่าตัวเลขเริ่มช้าลงละแล้วก็ไปตัดความเร็วสูงสุดเนี่ยที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยขอบอกนะว่ามันเป็นเรื่องของการทดสอบที่เราดูในเรื่องของสถานการณ์การทดสอบดีนะว่าเราปลอดภัยนะครับถามว่าทำไมรู้ว่าตัดเพราะว่าพอเราตัดเนี่ยคุณจะมีวัดวัดในส่วนของ power meter อยู่นะครับพอเราไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับมาตรวัดตัวนี้ดีดกลับเลยจากที่ใช้พลังงานอยู่ร้อยเนี่ยเขาดีดกลับไปเหลือแบบเจ็ดสิบห้า ห้าสิบเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะตั้งใจตัดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่าทำไมถึงตัดก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการเรื่องของการ save แบตเตอรี่ save เกียร์ save อะไรหลายๆอย่างซึ่งอาจจะต้องเน้นเรื่องของความ ระมัดระวังในการใช้งานมากขึ้นนะครับตัวเกียร์เนี่ยนะครับ อี ซี วี ที ตัวใหม่ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีช่วงล่างเนี่ยถูก set up มาอย่างนุ่มนวลตัวยางเนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันถูก set up มาอย่างนุ่มนวลมากขึ้นแล้วก็เป็นการรองรับในส่วนของน้ำหนักของตัวรถเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่เป็นรุ่นเทอร์โบเนี่ยพอเปลี่ยนมาใช้เครื่องใหม่เปลี่ยนมาใช้เกียร์ใหม่เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่แบบใหม่ที่เป็น เจ็ดสิบสอง โมดูลนะครับทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมถามว่า มีผลอะไรต่อการขับขี่ไหมผมกลับรู้สึกว่า Honda เองเขาก็ set up ตัวรถเนี่ยเผื่อไอ้เรื่องของอ่าน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันทำให้ตัวรถโดยภาพรวมเนี่ยมีการขับขี่ที่ดีขึ้นแน่นขึ้นแล้วก็หนึบขึ้นนะครับอย่างเดียวที่รู้สึกก็คืออ่าการทำเสียงที่เป็นเสียง เอ ไอ หลอกๆในเวอร์ชันในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันดูแบบจับได้ว่ามันไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันกับเรื่องของการขับขี่เท่าที่ควรนะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบคนนั่งอาจจะรู้สึกโหตื่นเต้นกับเสียงแต่ว่าพอเอิญเราเป็นคนขับเราก็จะรู้ว่าโอเคมันไม่ได้ไปพร้อมกันขนาดนั้นนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือตัวยางเนี่ยที่ให้ความนุ่มเงียบให้ความสะดวกสบายในการใช้งานบนถนนในสภาพทั่วไปเนี่ยพอมาเจอถนนที่มันเป็นลูกคลื่นต่อเนื่องกันอย่างตัวสิ่งกีดขวางบนท้องถนนที่เขาใช้กันที่เขากั้นกันเยอะๆเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันมีเสียงที่มันแบบโดดๆดีดๆอยู่อันนี้เนี่ยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของลมยางหรือเปล่าด้วยอันนี้เผอิญในรถกรุ๊ปที่ทดสอบเราไม่ได้เราไม่ได้ลองดูตรงจุดเนี้ยนะก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวยืมรถออกมาอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลองดูกันว่าเป็นยังไงศูนย์ถึงร้อยเนี่ยผมลองจับแบบคร่าวๆดูนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณสิบวิบวกลบนะครับเดี๋ยวขอไปจับละเอียดละเอียดอีกทีนะตอนที่เราเอารถไปนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยแม้ Honda จะเคลมที่ยี่สิบห้าแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการขับขี่ที่เป็น average ทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองมารวมกันมากกว่านะครับที่ทำได้ตอนที่เราขับความเร็วสูงๆมากๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรถามว่าน่าพึงพอใจไหมกับอัตราที่มันแบบได้มาขนาดนี้ถ้าเรียกว่าแลกกับสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เลวร้ายเลยนะเรียกว่าเพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานก็แล้วกันนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่อยากได้รถเพื่อเน้นสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยจะก้าวข้ามเทอร์โบไปเล่น e:HEV เลยก็ได้นะก็ไม่ติดนะครับเทอร์โบเนี่ยให้การตอบสนองที่ดีแต่ว่า e:HEV ให้การตอบสนองที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่นักขับทุกคนควรจะต้องรู้มาว่ากันที่เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับพอเป็นเวอร์ชัน RS เนี่ย Honda ก็เลยจัดเต็มมาให้เลยนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic e:HEV RS คันนี้นะระบบความปลอดภัยที่ให้มาอย่าง Honda Sensing เนี่ยนะครับให้มาครบครันตั้งแต่ระบบเตือนชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับระบบควบคุมความเร็วรถยนต์แบบอัตโนมัติพร้อมระบบช่วยขับตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำติดตั้งระบบเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลนมาให้ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนพร้อมด้วยระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อม Honda Lane Watch รวมไปถึงพวกระบบพื้นฐานต่างๆนะครับเช่นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Brake Hold ก็ให้มานะครับระบบควบคุม พวงมาลัยนะครับ ระบบ เอ บี เอส อี บี ดี พวกเนี้ยให้มาอย่างครบครัน รวมถึงให้ถุงลมอัตโนมัติเนี่ยมา หก ใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Honda นะครับยังได้ทำการติดตั้งระบบ Active Noise Control นะครับ ซึ่งเป็นการระบบที่ช่วยควบคุมเรื่องของเสียงในตัวรถเนี่ยมาให้เป็นครั้งแรกของ Honda เลยนะ Honda Civic เนี่ยเพิ่งได้ระบบเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยจริงๆนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเงียบมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยนะครับ อย่างที่เราบอกเนื้อนอกจากในเรื่องของพวกหน้าจงหน้าจอที่เราพูดถึงไปแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบ Navigator นะครับติดตั้งแบบในตัวมาให้เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี Honda Connect นะซึ่งสามารถเชื่อมต่อมือถือของคุณกับตัวรถยนต์เนี่ยได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญเนี่ยนะครับ Honda เนี่ยยังให้การรับประกันตัวรถเนี่ยนะครับแบตเตอรี่สำหรับระบบไฮบริด สิบ ปี พร้อมกับระบบไฮบริดทั้งระบบนะอีก ห้า ปีนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีโปรโมชั่นนะถ้าคุณซื้อและรับรถก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยคุณได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับไปเลยฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีอีกด้วยนะครับรุ่น อาร์ เอส เนี่ยจะมีสีพิเศษอยู่สีนึงก็คือสี Ignite Red นะครับสีแดงนะแต่ถ้าเป็นรุ่น อี แอล Plus เนี่ยจะมีสีพิเศษก็คือเจ้าสีเอ่อ Morning Mist นะครับซึ่งเป็นสีฟ้าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีอีกสี่สีที่เป็นสีกามีสำหรับทุกรุ่นก็จะมีสีดำสีเทาสีขาวแล้วก็สีเงินนะครับทั้งหมดเนี่ยก็มันจะทำให้ตัวรถของ Honda เนี่ยมีออปชันที่หลากหลายตรงกับความต้องการของลูกค้าซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณไม่อยากได้ อาร์ เอส คุณจะไปซื้อ อี แอล Plus เราไปซื้อชุดแต่ง Modulo เพิ่มขึ้นชุดแต่ง Modulo เนี่ยมีขายตั้งแต่แยกชิ้นนะตั้งแต่ชิ้นละ หนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือจะขายเป็นแพ็กเกจสามแพ็กเกจเนี่ยตั้งแต่ แปดพันเก้าร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทก็ได้อันเนี้ยคุณสามารถเลือกได้เลยกลับมาคำถามที่ว่าถ้าเทียบกันตัวเก่าตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับเทียบกันแต่ในกลุ่มของเขาแล้วกันนะครับ อาร์ เอส เนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับ Honda เนี่ยขาย อาร์ เอส นะครับในรุ่นเทอร์โบเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่หยุดทำการตลาดไปแล้วมาขายแต่รุ่น e:HEV อาร์ เอส นี่ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทในขณะที่ถ้าคุณไม่เอาไอ้ระบบทั้งอย่างที่พูดมาแล้วคุณไปซื้อ อี แอล Plus เนี่ยคุณจ่ายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทราคาที่ห่างกัน หนึ่งจุดสาม แสนบาทเนี่ยนะครับก็คือพวกออปชันทั้งหมดที่พูดมาก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเอา อี แอล Plus แล้วคุณอยากซื้อเทอร์โบมันก็จะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะแก็บอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทอันนี้แล้วแต่ความต้องการเลยไปเลือกดูเลยว่าคุณอยากได้อะไรคุณจะใช้อะไรนะอันนี้เป็นความที่เลือกได้แหละนะครับว่าอยากได้อะไรกันบ้างก็ในรุ่น อี แอล เนี่ยนอกจากอุปกรณ์ออปชันต่างๆที่หายไปชุดแต่งทั้งหมดที่เป็นสีดำรอบตัวรถก็จะหายไปแล้วก็ล้ออลลอยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่เหลือเนี่ยเรื่องการขับขี่ก็น่าจะใกล้เคียงกันอาจจะมีเรื่องของความนุ่มนวลความอะไรที่แตกต่างกันนิดหน่อยเพราะยางมันเปลี่ยนขนาดไปเนอะอันนี้ก็ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีรถทดสอบมาให้ดูเนี่ยเราก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจมากมายจริงๆใครที่อยากได้รถ compact sedan ขนาดนี้นี่อยู่เนี่ยนะครับน่าสนใจจริงๆครับทำให้ Honda เนี่ยกล้าพูดเลยแหละว่าจะยึดตลาดนี้จะเป็นผู้นำตลาดนี้ต่อไปแน่นอนในอนาคตครับ Honda Civic RS นะครับ e:HEV เนี่ยถือเป็นอาวุธหนักอีกรุ่นหนึ่งนะของ Honda เลยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยตั้งเป้าหมายการขายรถรุ่นนี้นะครับ ไม่รวมเทอร์โบนะ อยู่ที่ แปดพัน คันนะครับในรอบ หนึ่ง ปีครับตั้งแต่มิถุนายนปีนี้ไปจนถึงมิถุนายนปีหน้า ซึ่งจะเป็นหนึ่งในสัดส่วนที่ทำให้ Honda เนี่ยครองตลาด Compact Sedan ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เขาขายรุ่นเทอร์โบเนี่ยเขาก็มียอดขายอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดอยู่แล้ว พอมี e:HEV เข้ามาเนี่ยนะครับมาตอบโจทย์กลุ่มคนที่ต้องการความสนุกสนานในการขับขี่ ต้องการความดุดันในการขับขี่ในการใช้งานพร้อมออปชันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย กูหาว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ยอมจ่ายแพงไหม ยอมจ่ายครับ จ่ายเพิ่มอีกแสนกว่าบาทถ้าเทียบกับรุ่นเทอร์โบนะ แล้วก็ได้ออปชันขนาดนี้พอคำนวณมาสมมุติผ่อน ห้า ปีเดือนหนึ่งจ่ายเพิ่มไม่กี่พันบาทเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถคันนี้มีแน่นอน ถามว่าใครคือกลุ่มที่เหมาะสมกับคันนี้ถ้าเทียบกับเทอร์โบนะครับ กลุ่มเทอร์โบเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รถมาแล้วเอาไปทำอะไรต่อ แต่กับเจ้า e:HEV เนี่ยคือได้มาแล้วจบเลย ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ความเร็วของรถนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ ออปชันด้านความปลอดภัยที่ให้มาและทุกๆอย่างเนี่ย มันทำให้ตัวรถเองถ้าพูดกันตรงๆก็คือสามารถไปต่อกรกับรถใน body ที่ใหญ่กว่าเขาได้ด้วยซ้ำแม้ว่า body ภายนอกอาจจะดูเล็กกว่า แต่นะครับภายในเนี่ยให้ความสะดวกสบายให้ออปชันที่ครบครันละ ไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ชุดแต่งอะไร แต่ RS ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งตัวท็อปที่สุดของเขาละ จะไปเอา Modulo มาเทียบก็คงไม่ได้ Modulo นี่จริงๆมันก็เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ซื้อ อี แอล หรือ อี แอล Plus แล้วเอามาแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่มีความพร้อมในตัวนะครับ ที่เหลือก็แค่การตัดสินใจของคุณแหละ เพราะว่าอย่าลืมว่าพอเซ็ตราคาไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมาทำให้รถคันนี้เนี่ยกลายเป็นรถที่แพงที่สุดของคลาสไปในทันทีเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการครับ ถ้าคุณคิดว่ามันตรงกับความต้องการของคุณก็ไปลองขับดูได้ที่โชว์รูม Honda ทุกสาขานะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอลาไปก่อน มีคำถามอะไรอยากรู้เพิ่มเติมอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ หรือจะไปเปรียบเทียบกับเทอร์โบก็ตามเนี่ยทิ้งคำถามไว้ได้นะ เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราคงจะต้องเอารถคันนี้ไปยืมทดสอบกันแบบเดี่ยวอีกรอบนึงเผื่ออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปถามมันตอนนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand รวมถึง TikTok Channel ของเรานะ มีอะไรน่าสนใจเพียบๆเลย วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ